ครับสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนนะครับมื้อนี้พงผู้รวยมีโอกาส มาหาเด็ดๆดีๆไปฝากพี่ตอนน้องครับ อืมปู่คำแสน เป็นฤาษีว่าซั่นอยู่บนว่าซั่นเพิ่นว่า งวดก่อนเพิ่นให้ถูกงวดนี้เพิ่นก็มื้อนี้เพิ่นก็ว่านมันเพิ่นก็ให้เป็นเลขฮานอยเป็นหวยลาวถูกหมดว่าซั่น อ่าตามพงผู้รวยเบิ่งครับว่า
มันก็เลยบ่ได้มื้อนี้เอางามๆเออเอา
เลยบ่ได้ปู
แก้ตัว
วันนี้
นี่เอา
แก้ตัว
แก้ตัว
เออ
ขอแก้ตัวผลไม้ชุดใหม่
เอาเอาเอาสามโตเลยเด้อ
มา
เอาสามโตเลยเด้อ
โอ้ ปูมื้อนี้ฮานอยตรงๆเลยนะ
ฮะมื้อนั้นกูบอกให้ซื้อแล้ว
อุ้ยสิบสองสองหมื่นติดขาคู่สิบสองบาทอ่ะ
เออ
บ่ได้ซื้อปู
บ่ได้ซื้อปานนั้นก็ถามปู่มื้อนั้นปู่ให้อีหยัง
แล้วก็ถามปูว่าอายุปู
เออ
ออกเหล้าสามสิบสาม
เออก็ปู่บอกให้ซื้อแล้วบ่ซื้อ
โอ้ย
โศกมันบ่ทัน
ปู
ปานนั้นก็
มี
ฮอด
ถาม
มีมีคนจะจะเอ
โศกมันบ่ทันฮอด
เอถวายปู
เบิ่งล่อเบิ่งหยังบ่
เร็วจากวิดีโอคอลโอ้ย เอาเจ๊ดำ นี่ นี่ปู
เจ้าหันหน้า
อันนี้เพิ่น
เจ้าก็หันหน้า
แต่กล้องหนูมัน มันกลับตาลปัตร
บ่เจ้า
ปูเขาอยากถวายปูอ่ะอันนี้พี่สาว
เป็นเอื้อยค่ะเพิ่นอยู่กรุงเทพเพิ่นอยาก
พี่สาว
อ๋อ
มาอยู่ ยังว่าเพิ่นว่ามาเฮ็ดอันฝากเฮ็ดบ่ได้บ่
จ้ะ
มาเอานั่งเครื่องบินมา
อ่ะ
เฮ็ดนั่นแหล้ว
เจ๊ไอเจ๊จะ ให้ปูเท่าไหร่ก่อนเดี๋ยวเอาเงินให้ สองพัน
อ่าสาธุให้ได้กลับไปเป็นสองพัน
อ่า นาเด้ออ่า
สองพันเท่าสองล้านเท่าเด้อ
ได้ยินบ่ปู
สองล้านเท่าเด้อได้ยิน
เออ
ให้พรได้ยินบ่
บ่
ให้กลับไปเป็นสองพันเท่าสองล้านเท่าพุนละ
ให้เปิ้นเบาดังอยู่เด้อเจ๊บ่ได้ยินเว้ย
ผู้ชายน่ะถือเข้าไปใกล้ๆกู
ให้เอา เอาเอา ถือหน่อยอ่ะหวยปู
เออ
ผู้นี้ก็มากหลายอันนี้ก็มากหลาย
นี่ก็มากหลาย
แดงคือกันรูปเบอร์คือกัน
ฮะ
หนู
รูปเบอร์คือกัน
หนูหนูกับเราได้ รูปเบอร์คือกัน
เพิ่นให้เราหัน
เออ
เออ
ห้าน้อยสามสามสี่แล้วเลขเล่าก็ซื้อตัว
น้อยบ่ค่อยซื้อ
เบิ่งเออ
เดียวกัน ได้เลข
เอาเดี๋ยว
นี่แหละมันสิได้ก็บ่ได้บอกอันใดก็มันก็บ่ซื้อทั้งลาวทั้งฮานอยมื้อนั้นปู่ก็เลย
เออ บอกกบเมิดปูอุ้ย
เออ
อันนี้ก็บอกเพิ่นเด้ว่าปูให้มาแล้วเฮ้ยนี่มึงมาบอกบอกแล้วเพิ่นก็บ่จื้อ
เลขห้องเด้
เออ
ก็เลยว่าโอ้ยดวงจิบ่ได้
เลขห้องคอนโด
ซื้อบ่ทัน อ่าเดี๋ยวถวายปูให้เด้อเจ้เด้อ อ่ากลับคืนสองล้านเท่าเด้อ
สองล้านเขา
อ่า
โอ้นี่บ่ทั้งเทิงนี่บ่
จ้าจ้า
ปู่ฤาษี
เอคำแสน
ปู่ฤาษีคำแสนบ่ บ่ครับ
ครับ
ปู่ฤาษีคำแสน
ครับ
ครับ คำแสนนี่ทองคำเป็นแสนๆผู้ใดน่ะ
คำล้านคำแสนนั่นล่ะเออมันจะได้
คำแสนคำล้าน
นะ
คำล้านเข้าไป
อันนี้ก็อ้ายลูกพี่ลูกน้องกันด้วย
เออแม่เราแม่
นะบ่ต้องไปให้มือไกลหรอก
เออแม่เราบ่ซื้อเนาะ
โอ้ยคันบอกให้ซื้อก็กล้าซื้ออยู่บ่ย่านเด้ซื้อเบอร์แต่ว่าหังปกติเป็นคนบ่เล่นนะ
เออ เพิ่นเป็นคนบ่เล่นค่อนข้างจะยากแน่
มักเสี่ยงโชคเสี่ยงลองเพิ่น
ก็ก็ก่อนจะซื้อแล้วดันเว้าแนวนั้นก่อนน่ะนะปู
เบิ่งหม้อ
ตอนไปหาปูยังเป็นห่วงอยู่เลย
อืม
อยาก
เป็นห่วงไอ้ฉันบอกฉันอยากบอกยังไงก็บอก
เราอยากเว้าอย่างเราเว้าเลยนะก็อุ้ย
อ้าวเออได้กำไร
แต่มื้อนั้นเจ๊ยังเปิดได้เลย
ร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านเออ
เบิ้งกูจะเฮ็ดให้
บ่แม่นหนูได้ได้แค่นิดหน่อยอ่ะ
นี่หนอมบ่เคยใส่
นี่มากนั่นแล้วโทรหามึง
อ่า เอาได้หมื่นล้านพันล้าน
ดีเด้ อ้าว อาปูนี่ อ่ะ ปูเอ
ได้
เดี๋ยวเด้อสิเอาหน้า
มีได้ประกาศ
ปูนี่หน้าปูที่แนะนำให้หนูไปหาปู
เออใจล่ะ
นี่
น้องสาวลา
น้องสาวลาเพิ่น
โอ้มาเปิดเบิ่งเฟซ
แต่บอกว่าบ่ให้บอก
เจ้าของบ้านหลังนี่ละ
ของเงินเลยมันบอก
แต่เจ้าของบ้านหลังดีเจ้าของ
นี่เจ้าของบ้านนี่แหละ
เออ
บ้านหลังดีแหละปูแต่กล่องหนูบางที่ละหัวมันกลับ
เออ เออ
เอากล่องเดี๋ยวโทรไปเดี๋ยวโทรไปกล่องมันกลับ มันตกดูหลาย
แต่ว่าเพิ่นบอกว่าต้องกลับเลข ต้องซื้อกลับมันบ่มักกลับไง
ต้องกลับเลย
ตับแต่อยู่เดือปู
เอาปูปูมันจะถวายปู
ฮะ
หนูสิบอกปูก่อนจะไปหาปูเพิ่นก็ไอ้นี่มา
เดี๋ยวให้เขาถวายก่อน
อืม
อ้าว
อาหารช่วงให้เศร้าให้เบาบางบกลังสลงในน้ำให้จะบ้องบางทางสว่างขึ้น
เจ๊เอาเครื่องเจ๊เจ๊หน่อยโทษเดี๋ยวเจ๊รับ
จางทางเด้อให้เศร้า
เขียนชื่อเฮา
วิดีโอคอล
ก็คือเศร้าหาย
นี่เด้
เพิ่นเฮ็ดขนมวังหันที่
เออแซ่บเออแซ่บ
เออ
เออ
อ่ะช้อยหัวโตเข้าไป ต้องโทษใครล่ะ
เพิ่นไปเลย
เออ
อยู่ใจล่ะ
อืม ลำไปต้องเชิญ
เออนี่เด้นี่ได้แล้ว
อ่าอ่า
เชิญคุณให้ละกลับกลับมาเด้อ
อ้าวไปไป
อ่า
อ้าวไป
อ่าปู
จ้า
นี่ อ้าวเสียงอยู่ไสล่ะ
โอ๊ย
เสียงคือบ่ได้ยิน
บ่ได้หูบ่ได้เสียงบ่ได้เสียงอะไร
เมื่อกดขึ้นเดียว
เอาได้ยังไงอ่ะเจ๊ เออนี่เด้กระดังบาดเจ๊เลยดิ
นี่ได้บ้าน นี่บ้าน
บาดเจ๊เลยเออ
หนึ่งสองเจ็ดเดินทายมึงเอา
เจ้าของ
ไม่บ้าน
เบิ่งในที่ล่ะ
ได้มันเขียนให้แล้วรวยรวย
อ้าวปูเขียนไว้หนึ่งหนึ่งหนึ่งสองเจ็ด
รวย
ไม่ได้เขียนดอก
รวย ฮะโอ้
เออกูเห็นกูเห็นมันนั่งง่วงไป
อะ
เห็นมันอยู่
มันได้เห็น
อ้าวปู โอ้ปูนั่งงวกไปเห็นเลขนี่นะนี่ดีใจบ่
เจ้าของเงินบ่อยู่กันเลยมา
ผู้บุญหลวงปู่แนะนำเลยแหละ
อยู่กรุงเทพอยู่กรุงเทพ
เป็นอยู่กรุงเทพปู
อืม
นี่
จ้า เออ อืมจะกลับมา
เพิ่นยังบ่คิดว่าปูสิมา
มาแก้วซัวก็มาพอดีแต่แก้วซัว
เพิ่นว่าอีหลีบอกว่าปูว่าว่า
แก้วซัว
อืม
อีหลีว่าซั่น
มามาแก้วซัวมาพอดีเลยบุญหอดเด้อนี่
อย่ามานั่งเฮือนก่อนนี่แหละ
เออนั่ง
นี่
อืมเจ้าของบ่อยู่บ่เป็นหยัง
เงื่อนก่อนเจ้าของว่าได้ได้เจ้าของบ่อยู่บ่เป็นหยัง
เออเจ้าของบ่อยู่บ่เป็นหยังมาก่อน
มาก่อนปูมาก่อนเจ้าของบ้าน
มาขึ้นบ้านใหม่ให้ก่อน
มาขึ้นบ้านใหม่ให้ก่อนได้ยินบ่
อืม
ไม่ว่าหัวเขียวไป ใครวะ
เดี๋ยว
เออ
ฮะ นี่เด้ นี่เด้เออแล้วเจ๊จะถวายปู
จ้า
โง่นี่มันโง่กัน
เท่าไหร่ จักบาท
อืม
จักบาท โอ้
จ้าสาธุ
หนึ่งหมื่น
อืม
โอเค
เราเงินเฮาอยู่ในชอบเอาไป
เอามาเอา
ที่การล่างเงิน
ยิ้มชื่นเอาปู
กระจกแล้ว ใส่เรากุญแจเขียน
ปูเบิ้งหน้า
เออให้ได้กลับไปหนึ่งหมื่นเท่าหนึ่งล้านเท่าหนึ่งร้อยล้านพันล้านเด้อ
อันไอห่อนั่นแหละ เสียไปอยู่บาง บางบาง
เออ
ไว้ถุงนั่นแหละ คือปลาเนี่ยคือปลาเสียไปทาง
อ่า
เพราะว่าหา
เออ
นะ
มาแต่สังขา
เดี๋ยวมานั่งบ้านเจ้บ้านแรกก็ได้หูอยู่บ่
อ่า
ดี
ดี
เออ
พอดียังไง
ยามใดสิเฮ็ดให้มันแล้ว
ไม่ดีได้ยังไง
เออย่ามไหนสิเฮ็ดให้มันแล้วต้องถามอีนี่อี
ยามใดสิเฮ็ดให้มันแล้ว
นี่
สร้างนี่
ยาเหนียวเงินไปใส่กระจกมันหกแสนน่ะ
นี่แหละเดือนมกรานี่แหละ
เออ
เดือนมกรานี่ได้
โหดมันแน่
เอาเขียนไว้ให้
ขึ้นบ้านใหม่
เออขึ้นบ้านใหม่ก็สิ
แล้วนี่เดี๋ยว
พร้อมกันเลยเดี๋ยวปูมาอีก
มาอีก เออ
ถึงเวลาแล้วปูมานั่งแล้ว
เออ
หน้าเลย
ก็เฮ็ดให้แล้วแล้วบัดนี้
เออแล้วแล้ว
อืม
จ่ายค่ากระจกไปสองดอกเลย
บ่แม่นจะยังบ่คอยจัดออกหมู่บ้านเนี่ย
มันเอาไปใส่เหมือน
บ่ได้ยิน
เอาได้
เทื่อ
ไอ้ยัง
ว่าจัง
ละสาม
กะเจ้
ไดก็
แสนไปสองหกเทื่อหกแสนก็ให้กระจกกันกระสุนมันตัว
ไอเดือนเดือนเดือนกุมภา
เมื่อเลย
สร้างสอง
อืม
ครบสองปีเพราะว่า
ปีแล้วปู่เอ้ยสร้างบ้านสองปีเคยมีบ่
หนูไปเฮ็ดงานกรุงเทพปู
เออนี่แหละครบแล้วสองปีก็
เอาเงินไปใส่เมื่อ
อ่าสองปีครบแล้ว
สิแล้วล่ะ อืม ปีหน้าก็ขึ้นพอดี
เดือนหน้านะเจ๊เดือนเอ้ยเดือนกุมภาวันที่หกถึงครบสองปี ยังมีเวลาอีกเดือนกว่า
วันวาเลนไทน์แล้ววันที่ วันวาเลนไทน์พอดี
นี่
ครบสองปีแล้วครบสองปีแล้ว
แล
เออ้แล้ว
ว เขาถาปูเขาถาปูมะนางหอดบานก็เลย
เออ เออนี่แหละมา
อ่ามีบุญ
มาเฮ็ดให้มันแล้วบัดนี้
เออแล้ว
เออแล้วแท้
แล้ว
มันเล่นเบอร์นะ ซื้อเบอร์งวดละสามแสนซื้อสามงวดมาถือกระลาด
แล้วมาเล่นเล่นของกูนี่มันก็จะได้ล้านเป็นล้านแล้ววันนี้
เอา เออ เอาผ่านไปสองพันละปู
มาแน่มันใส่ดีแน่นี่ค่ากระจกนี่หกแสนนะเบิกไปแล้วมันก็ไปเล่นเลยมันก็ไปสปานเขาเลย
ขอบคุณปู
จ้
บ่เลย
คนดี
าเจริญทรัพย์บารมีจังมาหาปูเด้อ
เอาใส่มัน
บุญ
เออ
บุญจากที่เจ้ จากบุญจากที่เจ้ใส่หนูไปหา เพิ่นก็เลยมาตอบแทนคืนมาหอดบ้านโดยที่บ่ได้ตั้งโต แม่นบ่ อันนี้มาโดยที่ไม่ได้ตั้งใจนะมามาเอง
ใส่แล้วแม่เพื่อ
อืม
บุญบุญบุญที่มองไม่เห็น นอกปูเนาะ
แมน
เพราะเพิ่นเป็นผู้
ปูให้ไป
ชี้ทางไปให้ไป
เออ
เพิ่นส่งเลขลงไทยพี่บุญช่วยเก่าหนึ่ง ก็ไปซื้อ
เอาถวายปู
น้อย ออกใส่เลยโอ้สิไปสิไป
อืมไปไปไปนี่เด้อนิดน้อยถวายเงินให้เจ้าเด้อ
อ่าโอเค อ่านี่เด้อ นี่เด้อหมื่นหนึ่งจึง
เอา เอาของเปิ้นฝากไป
ของผู้นี้หมื่นหนึ่ง
จ้าให้ร่ำร่ำรวยรวย อืมมีโชคมีลาภมีเงินมีทองเด้อ อืม
สาธุ
ได้กลับไป
เงินเงิน
สาธุ
ล้านล้านเท่า
ที่สร้างบ้านได้กลับคืนให้เมิดเด้อเป็นร้อยล้าน
สาธุ ให้กลับไปเป็นร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านแสนล้าน
จาก ผู้นี้เด้อ ร้อยล้านจากผู้นี้ ยังเหลืออยู่ดอกกลับคืนหมดเลยร้อยล้าน
อืม
สามจักล้านกลับคืนเป็น สิบเท่าก็พอ
นี่แม่
โอเคโอเค
เที่ยวแล้วครับเที่ยวแล้วก็มา
อืม ให้ได้กลับไปห้าร้อยเท่าห้าล้านเท่าเด้อ
ให้
เดี๋ยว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 เอา
นักเขียนไอ้นี่หวย
เจ้ามือบอก
เดี๋ยวมือ
รับรับ
ว้ายแพง
แท่งกินเปอร์เซ็นต์ปู
รับแจ้งกินเปอร์เซ็นต์สิ
จงเอาเงินที่ไปส่งเจ้ากลับคืนชาวบ้านให้หมด
แสดงว่ามันเสียหลาย
พากันพากันดูอะไรกันนะครับตอนนี้
รวยรวยรวยค่ะ
โอ้รวยรวยรวยวันนี้ปู่เดินทางมาที่
เอาแบบรวยรวย
อุบลนะครับเดินทางมาที่อุบลนะครับ
แม่เอาสีน้ำเงินบ่ปู
อืม
ขาพี่สีน้ำเงินแดงก็ไม่ใช่ที่ไหนแล้ววันที่หนึ่ง
แต่หลายคนมากครับ
รอแดงแล้วแดง
เนาะ
อืม
แดงแดงอย่าไป
แดงเลยจะไม่ต้องจับ
รำแล้วมัน
เดี๋ยวดู รอรอคนอื่นเรื่องนะอ้าวทำไมเขียนว่าคำว่ารวย เอ้า
อุ้ยเห็นอยู่หาบอกชัด
อืม
ถ้าไม่ชัดแสดงว่ากล้องไม่ดี
นี่นะ โอ้ยคนงานก่อสร้างเขาเขียนไว้ให้หรือเปล่าจะช่วย ชี้มั่วซั่วใช่
มาเห็นเลยข้างหลังปู่มาเห็นเลย
ฮะ ไม่ใช่คนงานก่อสร้างเขาเขียนไว้ให้
แต่ปู่นั่งตรงนี้ไง ปู่นั่งตรงนี้แล้วมาเห็นตรงนี้ไง
ผม ปู ปูไม่ได้เขียนหรอก
อืมช่างเขาช่างก่อสร้างเขาเขียน
ช่างเขาเขียน
เขียนว่า
เออน่าจะ
รวยอีก
ช่างเขาเขียนปู่บอกช่างเขาเขียนไว้
น่าจะช่างก่อสร้าง ช่างทำงานก่อสร้างครับเขียนไว้
เขียนว่ารวย
ปู่เขียนอะไรลายมือปู่อะไรจะขี้เหร่เนี่ย
โอ้ยสงสัยเขาจะนอนฝันดีเนาะช่างก่อสร้างแถวนี้ นะ
สวยด้วยนะ
แม่นแต่ละเขากินเขาเขาเวียนเขาดอกนอนหนึ่งชั่วโมงเลยนี่
ก็ปูปูมานั่งตรงนี้
อืม
อืม
แล้วเขาจึงไปทำงาน
พอดีปู่มานั่งปุ๊บหันหลังปุ๊บเห็น
อืม
ปู่หัน
เลย
เห็นเลย
หลังเห็นเลย
นะ
ปู่หันหลังไปเห็นเลยท่านที่เลย
ทันที่เลยปูไม่ได้เขียนนะ
เชียดเชียดมาเชียด
ปูไม่ได้เขียนเด้อนี่ กินหมากินปู
มามา ไปทางคุณเด้อไปทางคนไหน
โอ้ย อันนี้เหยียบโฉนดบ่
อืม
อ๋อให้เหยียบโฉนดอันนี้
ใจเพิ่นอันนี้ให้ไง
ครับผม เอาเดี๋ยวเอาไปเหยียบให้
เบอร์โทรก็อยู่ในนั้นเนี่ยเดี๋ยวจะไป
เบอร์โทรอยู่นี่
ไปหาปูอยู่จะไปเพิ่นเสริมดวง
เอา ไปน้ำมะพร้าว
เออนี่เนาะอาสาธุ
โอ้เลขขึ้นกับน้ำมะพร้าววันนี้
ลำลำรวยรวยหืม
เลขจะขึ้นกับน้ำมะพร้าว
มันจะอัศจรรย์ปานนั้น น้องปูเนาะ
ขนาดขนาดนั่งอยู่เฉยๆยังมีตัวเลขอยู่ขึ้นอยู่ข้างหลังเลย
อ่า
กินน้ำมะพร้าวปุ๊บ เลขจะขึ้น นะ พากันมุง
วันบอก
ครับ
เดี๋ยวพากันมุงแน่ๆ
น้องชายลูกน้องแม่
อ๋อ
เพิ่นทางขายทองอยู่ตลาดเดี๋ยวมื้อนี้เพิ่นชวนไปเสริมน่ะ
แม่อำเภอมาไกลๆเลยอ่ะ
เข้าไปเลย
ดูแลลูกบ้านดีๆเนาะ
ครับผม
อืม มื้อนี้ได้มาฮอดที่นี่เป็นยังบุญโพด เคยสร้างบุญสร้างทานสร้างบารมีนำกันแล้วจึงได้มาพ้อกันจังบ่ได้มาพ้อกันเนาะอยู่คนละมุมโลก
แม่นครับแม่นครับกลับมาอยู่สร้างบ้านแปลงเมืองซอยกันนี่แหละครับ
เออดีแล้วดีแล้ว
เฮ็ดหลายอย่างอยู่ครับ
อืมออกเรื่อง
ชนะลูกเมืองเลยเด้อ
บ่บ่มีชนะครับ
แต่ลูกเมืองชนะพอเมืองไว้เลยเนาะ
บ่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 มีแพ้บ่มีชนะครับ
เออ
ชนะใจชนะใจ
พันเท่า
โอ้ยสา
ให้กลับมาคืนเด้อบัดนี้
จ้ะ
อืมล้านเท่าที่เสียไปเออแต่วันนี้เป็นต้นไปเอาคืนมาให้หมด
ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป จ้ะสาธุปู่
แต่อย่าให้เจ้าอ่านเด้อ
อย่าอ่านนะ
เจ้าอย่าอั้นนะ
ก็คือสิได้เบิ่งได้ชมกันเนาะครับอืมตัวเลขก็เขียนไว้ข้างฝาสั่นเป็นตัวเลขเป็นค่อย เป็นหนึ่งสองเจ็ดนะครับพี่น้อง นี่ปากกากระจุดนะครับหนึ่งสองเจ็ดครับอืมไปเสียงดวงเสียงโชคหรือว่าไปเป็นแนวทางนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียง